นิทานชาดก เรื่อง คนอกตัญญู ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภพระเทวทัต ผู้พยายามตะเกียกตะกาย เพื่อปลงพระชนของพระองค์ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัต มีพระราชโอรสผู้มีสันดานกักขระ หยาบคายอยู่พระองค์หนึ่ง นามว่า ทุตถกุมาร พระกุมารไม่ได้ทุบตีใครแล้ว จะไม่ยอมตรัสกับใคร จึงไม่เป็นที่ชอบใจ ทั้งคนภายในและคนภายนอกพระราชวัง วันหนึ่ง ท้าวเธอปรารถนาจะเล่นน้ำในแม่น้ำ จึงไปที่แม่น้ำด้วยขบวนบริวารหมู่ใหญ่ ปรากฏว่า วันนั้นมีพายุฝนตกอย่างหนัก พวกทาสจึงพากันทิ้งพระองค์ ให้ลอยไปตามลำน้ำ หนีกลับเข้าเมืองกราบทูลพระราชาว่า ไม่พบพระกุมาร พระราชารับสั่งให้ทหาร ออกติดตามค้นหาให้ทั่วบริเวณก็ไม่พบ ฝ่ายพระกุมาร ได้เกาะขอนไม้ลอยไปตามแม่น้ำ ไม่นาน ก็มีงู หนู และนกแขกเต้า หนีตายมาอาศัยเกาะขอนไม้นั้นตามลำดับ สัตว์ทั้งสี่ชนิด ได้อาศัยขอนไม้ลอยไปตามแม่น้ำนั้น ที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำนั้น มีอาสมของฤาษีอยู่ตนหนึ่ง ท่านกำลังเดินจงกรมในเวลาเที่ยงคืน ได้ยินเสียงพระกุมารร้องไห้ จึงไปที่ฝั่งน้ำ พบเห็นสัตว์ทั้งสี่ชนิดนั้น จึงได้ช่วยขึ้นฝั่งมา ก่อไฟให้สัตว์ที่อ่อนแอกว่าผิงไฟก่อน ให้พระกุมารผิงทีหลัง เมื่อจะให้อาหาร ก็ให้สัตว์ทั้งสามชนิดก่อน ให้พระกุมารทีหลัง พระกุมารผูกโกรธในฤาษี หาว่าไม่ให้เกียรติตน พอผ่านไป2-3 วัน น้ำเหือดแห้งแล้ว สัตว์ทั้งสามก็ร่ำลาฤาษี พร้อมบอกที่อยู่ของตน หากฤาษีเดือดร้อนอะไรจงบอก ส่วนพระกุมารก็ร่ำลาฤาษีเช่นกัน กลับไปถึงเมืองไม่นานก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติ ฝ่ายฤาษีต้องการจะทดสอบสัตว์ทั้งสี่ชนิด จึงไปที่อยู่ของงู หนู และนกแขกเต้าตามลำดับ สัตว์เหล่านั้นต่างก็ยินดีให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วเข้าเมืองพักอยู่ที่สวนหลวง เพื่อทดสอบพระราชา รุ่งเช้า จึงออกเที่ยวภิกขาจาร ฝ่ายพระราชา ในขณะนั้นกำลังประทับบนหลังช้าง ออกตรวจเมือง ทอดพระเนตรไปเห็นฤาษีแต่ไกลก็จำได้ รับสั่งให้ทหารจับฤาษีไปเฆี่ยนตีทุกสี่แยกเมือง แล้วนำไปตัดศีรษะเสีย พวกทหารได้ทำเช่นนั้น ฤาษีก็ไม่สะทกสะท้านอ้อนวอนอะไร เมื่อถูกเฆี่ยนตีทุกสี่แยกเมือง กลับกล่าวคาถาว่า ได้ยินว่าคนบางพวกในโลกนี้ ได้กล่าวความจริงไว้อย่างนี้ว่า ไม้ลอยน้ำยังดีกว่า ส่วนคนบางคนที่ประทุษร้ายมิตรไม่ดีเลย พวกราชบัณฑิต ได้ฟังคำนั้นทุกสี่แยก จึงถามเหตุนั้น พอฤาษีเล่าความจริงให้ฟังแล้วเกิดความสลด จึงพากันกบฏ จับพระราชาสำเร็จโทษ เสียบบนคอช้างนั่นเอง ทำการยกฤาษีขึ้นเป็นพระราชาแทน ฤาษี ครั้นขึ้นครองราชย์แล้ว ต้องการทดสอบสัตว์อีก จึงไปที่อยู่ของงูและหนู สัตว์ทั้งสองได้มอบสมบัติจำนวน70 โกฏิให้พระราชา ส่วนนกแขกเต้า ก็จะนำข้าวสาลีมาให้ในฤดู พระราชานำสัตว์ทั้งสามเข้าเมือง บำรุงเลี้ยงอย่างดี ครองราชย์โดยธรรม ประสบความร่มเย็นเป็นสุขตลอดอายุขัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เกิดเป็นคน ต้องรู้จักบุญคุณของคน